ปอบยายสมทรง ณ หมู่บ้านนาตม หมู่บ้านลับๆที่มีประชากรไม่มากนักเพียงร้อยกว่าหลังคาเรือน ผู้คนที่นี่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ตามอัตภาพและเท่าที่ธรรมชาติจะเอื้ออำนวย สภาพอากาศและผืนแผ่นดินคัดสรรพืชผลพืชไร่ที่สามารถเพาะปลูกเก็บเกี่ยวขายเป็นเงินเลี้ยงชีพได้ไม่กี่อย่าง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านซึ่งเน้นการกินอยู่หลับนอนตามแบบคุณภาพชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยต้องเดือดร้อน เพราะคนที่นี่มีปลากินปลา มีผักกินผัก เงินตาส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเก็บเอาไว้ส่งลูกเรียนสูงเพื่อให้ยืนหยัดอยู่ในสังคมโลกได้โดยไม่อายใคร พ่อแม่น่ะหรืออยู่กันแบบชาวบ้านไร้ความรู้ได้ไม่มีปัญหา ที่นี่แม้จะดูสงบเงียบตามแบบอย่างวิถีชนบททั่วไปก็จริง แต่เบื้องลึกแล้วมีสิ่งที่น่ากลัวซ่อนเร้นอยู่เช่นกัน สิ่งที่ว่านั้นคือ ยายสมทรง หญิงชราที่ดำรงตัวเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน แกปลูกกระท่อมอยู่ที่ตีนดอยห่างจากคนอื่นเขาร่วมกิโล หากคนทั่วไปนอกพื้นที่จะมองก็คงคิดว่ายายสมทรงนั้นต้องการความสงบตามภาษาคนเล่นของชอบพร่ำบ่นภาวนาคาถาทั่วไป แต่ที่จริงแล้วสาเหตุแห่งการต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวห่างไกลผู้คนนั้น มาจากเรื่องเลวร้ายที่แกเคยทำไว้จนคนในหมู่บ้านรับไม่ได้ในประเทศแกให้อยู่ไกลหูไกลตาเพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิตทั้งคนและสัตว์ทุกๆคนในหมู่บ้านหาว่าแกเป็นปอบ ก่อนจะถูกไล่อย่างหมูอย่างหมาไปอยู่ตีนดอยเช่นนี้ ยายสมทรงแกเคยสร้างความเดือดร้อนออกอาละวาดกินวัวกินควายชาวบ้านลามไปถึงฆ่าชีวิตมนุษย์ให้ต้องแดดิ้นสิ้นลม สาเหตุเนื่องมาจากของขลังวิชาแรงที่แกถือครองเว้นมาทำร้ายเปลี่ยนหมอผีให้กลายเป็นผีเสียเองซ้ำยังไม่มีใครปราบได้ ผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นๆจึงใช้วิธีข่มขู่ด้วยสารพัดอาวุธตะเพิดแกออกไปจากเขตหมู่บ้านเสีย จากนั้นก็ได้มวลพระเก่งๆมาปักหลักล้อมหมู่บ้านเอาไว้ไม่ให้ปอบยายสมทรงกลับเข้ามาทำอันตรายแก่ใครได้อีกสาเหตุที่ไม่หาหมอพระมาปราบด้วยว่ายายสมทรงแกยังไม่ตายยังเป็นครึ่งคนครึ่งผีพระเลยไม่อยากยุ่งอ้างแต่ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ ฝ่ายหมอผีหมอธรรมฝั่งฆราวาสที่หามาก็สู้ยายสมทรงไม่ได้ ถ้าไม่เตลิดหนีก็ตายตาเหลือก เพราะปอบมันย้อนเกตวิชาที่ส่งไปให้ ที่สุดจึงต้องอยู่กันแบบนี้ และให้ไปที่อื่นแกก็ไม่ไป แจ้งตำรวจแจ้งทางการก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยคุ้มครองทุกชีวิตได้ นอกจากขอบข่ายอาคมที่พระผู้เรืองเวทเคยสร้างเอาไว้ให้แล้ว ยังต้องย้ำกับทุกๆคนตั้งแต่เด็กยันแก่อีกด้วยว่า อย่าได้ล่วงล้ำเข้าไปในเขตตีนเขาเป็นอันขาด ที่นั่นมีปอบร้ายอาศัยอยู่ นี่ผู้ใหญ่บ้านจะให้ผมเชื่อเรื่องเหลวไหลนี้อย่างนั้นหรือ ผมเป็นปลัดเป็นคนของราชการ จะให้ปล่อยคนแก่ที่ไม่รู้ตายวันตายพรุ่ง อยู่แบบไร้คนดูแล ผมทำไม่ได้ ใครรู้เข้า ผมถูกคนด่าแย่เลย ปลัดสมพงษ์เอ่ยถาม กวนหัวเราะ เมื่อได้ยินเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับกระท่อมที่เห็นอยู่ลิบๆนั้น จะเชื่อไม่เชื่อ มันก็เป็นเรื่องจริงนะคุณปลัด ไปถามชาวบ้านคนไหนเขาก็ต้องบอกแบบนี้ เชื่อผมเถอะนะอย่าเข้าไปยุ่มย่ามแถวนั้นเลย ถ้ายังอยากมีลมหายใจ หรือแก่ตายไป โดยที่เครื่องในยังมีอยู่ครบทุกชิ้น ปลัดหนุ่มโค้งศีรษะขำพืดออกมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าความเชื่อของผู้ใหญ่นะมันผิด ยายสมทรงอะไรนั่นนะไม่ใช่ผีปอบผีร้าย แกป่วยครับ ผีปอบบ้าบอนั่นไม่มีอยู่จริง ปลัดสมพงษ์บอกพร้อมกับหันหลัง เดินกลับขึ้นไปขึ้นรถประจำตำแหน่ง ก่อนบินออกไปด้วยความรวดเร็วจนฝุ่นตลบ ผู้ใหญ่บ้านได้แต่มองตาม แล้วถอนหายใจยาว ก็เพราะความเชื่อที่คุณปลัดบอกว่ามันผิดนี่แหละ ที่ทำให้ผมและชาวบ้านหลายคนยังมีชีวิตอยู่ รุ่งเช้าปลัดสมพงษ์ก็ทำอย่างที่ปากว่า เขาขนเอาลูกน้อง รวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาที่หมู่บ้านนี้ โดยแจ้งแก่ผู้ใหญ่ว่าจะขอไปดูความเป็นอยู่ของยายสมทรงเสียหน่อย เมื่อผู้ใหญ่บ้านค้านขึ้น ตัวปลัดก็ออกอาการใช้อำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้าข่มทันที ผมเป็นปลัด ความจริงแล้ว ผมจะลงตรวจสอบอะไรที่ไหน ไม่ต้องแจ้งผู้ใหญ่ทราบก็ได้ แต่นี่ผมทำเพราะเห็นแก่หน้าคนที่ดีต่อกัน ฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่กลัวว่าปอบอะไรนั่นจะมาทำร้ายก็อยู่เฉยๆไป แต่ผมขอค่าโทษเอาไว้ก่อนเลยนะว่า ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ายายสมทรง แกป่วยและถูกรังแกจากชาวบ้านและผู้นำอย่างผู้ใหญ่ ตำแหน่งนี้อาจหลุดลอยไปก็ได้นะครับ ปลัดหนุ่มบอกแค่นั้น ก็ก้าวขึ้นรถตู้ที่มีเจ้าหน้าที่และลูกน้องนั่งอัดกันอยู่ภายใน แล้วมันก็แล่นไปตามหมู่ทางดินในหมู่บ้าน มุ่งสู่กระท่อมตีนดอยของหญิงชราที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นปอบในทันที พวกนั้นจะไปไหนน่ะผู้ใหญ่ พวกนั้นจะไปหายายสมทรง ทีนี้แหละมึงเอ้ย ความชิบหายได้ถูกปลดปล่อยแน่ ขึ้นอยู่กับว่าข้าจะเป็นผู้รับมันไป ผู้ประหลัดนั้นหรือจะเป็นพวกเรา ผู้ใหญ่บ้านตอบคำถามเสียงเครียดสายหน้าละอายใจ ก็จะหันไปออกคำสั่ง บอกทุกคนที่มีปืนให้มาหาข้าที่บ้าน จัดการเอาผ้ายันล้างอาถรรพ์ไปผูกปลายปืนเอาไว้เผื่อต้องใช้ ยายครับ ยายสมทรง อยู่ไหมครับ ผมเป็นคนของทางการจะมาเยี่ยม ปลัดหนุ่มลองเรียกเสียงดัง เมื่อรถตู้แล่นมาจอดที่หน้าบ้าน ครู่เดียว ก็เห็นว่าประตูกระท่อมค่อยๆแง้มเปิด หญิงชรานางหนึ่งเดินกระย่องกระแย่งออกมา เมื่อได้ระยะห่างกันสักสองสามเมตร หญิงชรานางนั้นก็ทรุดตัวลงนั่งยองๆ ยกมือขึ้นพนมไหว้ ฉันเองจ้ะชื่อสมทรง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าจับฉันไปเลยนะจ๊ะ ได้ยินแบบนั้นปลัดและคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยความสงสัย ก่อนจะเข้าไปพยุงหญิงชราที่อ้างว่าชื่อสมทรงให้ยืนขึ้น ผมไม่ได้มาจับยายหรอกครับ ผมเป็นปลัดอำเภอ จะลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย พอดีเห็นยายแยกตัวออกมาอยู่คนเดียว เลยเป็นห่วง ขอผมคุยด้วยสักเดี๋ยวได้ไหมครับ ได้ได้จ้าแต่ไม่ใช่คนของผู้ใหญ่ที่มาจับ หรือมาไล่ยายใช่ไหม ยายไม่มีที่ให้ไปแล้ว อีกไม่กี่ปีก็ตาย ปล่อยยายไปเถอะนะ ทุกคนที่ได้ยินดังนั้น เกิดสะท้อนหัวอกขึ้นมาเป็นกำลัง โดยเฉพาะปลัดหนุ่มที่ใบหน้าร้อนวูบวาบ อยากจะบุกกลับเข้าไปในหมู่บ้าน และตะเพิดผู้ใหญ่ให้พ้นจากตำแหน่งเสีย จากการพูดคุยกันคร่าวๆยายสมทรงถูกไล่ออกมาจากหมู่บ้าน เพราะคำลนหาว่าเป็นปอบร้ายที่ฆ่าชีวิตทั้งคนและสัตว์ ซึ่งความจริงแล้ว ไอ้วัวควายหรือแม้แต่มนุษย์ที่ตายไปนั้น เกิดจากโรคติดต่อ ตัวแกเป็นเพียงหญิงม่ายผัวตายอยู่ลำพังมาตั้งแต่ยังสาว ไม่มีปากมีเสียงจะไปเถียงสู้ใครเขาได้ เมื่อทั้งคนในหมู่บ้านที่เคยดีต่อกัน และผู้นำชุมชนขับไล่สายส่ง จึงระเหินออกมาอยู่ที่นี่ ยึดเอากระท่อมล้างตีนดอยและเจ้าของเป็นที่ซุกหัวนอน เก็บผักเก็บหญ้าจับปลาจับกบไปวันๆนานทีปีหน พระเณรชีในวัดก็เอาข้าวสารมาให้หุงหาประทังชีวิต นี่ก็อยู่แบบนี้ รอวันตายไปเรื่อยๆ แต่คงเพราะกรรมเก่า จึงยังไม่ตายเสียที ต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้ ยายสมทรงบอกพลางสะอื้นให้ ปลัดสมพงษ์ได้ยินแบบนั้นก็ควันออกหู ประกาศลั่นเสียงก้าวว่าให้ยายสมทรงตามเขาเข้าหมู่บ้านในวันนี้เลย ไปอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ของวัดเสียก่อน จากนั้นค่อยสืบสาวว่าที่ดินเดิมของแกในหมู่บ้านอยู่ตรงไหน ปลัดสมพงษ์จะจัดการเอาคืนให้หากมีคนสมอ้างเอาเป็นเจ้าของ แต่แต่คนในหมู่บ้านและก็ผู้ใหญ่เขารังเกียจยาย เขาจะด่าว่ายายเอาได้ ยายไม่ต้องกลัวไปกับผม ใครกล้าด่ากล้าไล่ผมจะสั่งเจ้าหน้าที่จับเข้าคุกให้หมด ไปครับยายขึ้นรถไปกับผมเดี๋ยวนี้เลย ปลัดหนุ่มบอกเสียงเฉียบขาดส่งสัญญาณให้ลูกน้องประคองยายสมทรงขึ้นรถตู้ แล้วบึ่นกลับหมู่บ้านทันที ชาวบ้านเมื่อรู้เรื่องก็รวมตัวกันบุกไปยังศาลาอเนกประสงค์ของวัด เพื่อขับไล่ยายสมทรงให้ออกไปอีกครั้ง เสียงด่าทอเสียงโห่ร้องขับไล่เสียงเถียงกันวุ่นวายระหว่างเจ้าหน้าที่และชาวบ้านดังระเบิงเซ็งแซ่จนน่าปวดหัว ฝ่ายยายสมทรงก็ได้แต่นั่งกอดเข่าร้องไห้สะอื้นตัวโยง หวาดกลัวว่าชาวบ้านจะเข้ามาทำร้ายพร้อมทั้งพร่ำบ่นบอกว่าจะขอออกจากที่นี่ ถ้าใครยังก่อความวุ่นวายไม่เลิกผมจะจับเข้าตารางให้หมด พลันความวุ่นวายที่หน้าเวียนเกล้าก็ชะงักลงทันที ชาวบ้านที่เมื่อคู่พยายามฮือกันเข้ามาช่วยกระชากเอายายสมทรงออกจากการป้องกันของเจ้าหน้าที่ได้แต่ยืนเก้ๆกังๆไม่กล้าลงมือ ปลัด ยายสมทรงนั่นน่ะเป็นปอบที่ทำให้หมู่บ้านนี้เดือดร้อน คุณพากลับเข้ามาก็เท่ากับนำความหายนะมาให้ที่นี่ เชื่อผมพามันออกไปเสีย เงียบไปเลยครับผู้ใหญ่ เสร็จเลือกของยายสมทรงเมื่อไหร่เตรียมตัวสละตำแหน่งได้เลยความผิดของคุณคือการทำตัวไร้เหตุผลไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำที่นี่ ปลัดหนุ่มสวนกลับหน้าดำหน้าแดง นั่นเองผู้ใหญ่บ้านถึงกับอ้าปากเหวอพูดอะไรไม่ออก เหตุการณ์ที่เกือบจะบานปลายกลายเป็นการเจรจาหยุดลงได้แต่ก็ใช้เวลาพอสมควร คืนนั้นปลัดหนุ่มและทีมงานอาศัยหลับนอนกันที่วัดบนศาลาหลังเดียวกันกับยายสมทรงเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าแกเป็นเพียงหญิงชราไร้ซึ่งที่พึ่ง ไม่ใช่ปอบร้ายอย่างที่ใครกล่าวหา ดึกสงัดลมเย็นพัดมาเป็นระยะ ยังผลให้ปลัดหนุ่มต้องชักพรวดขึ้นมาคุมถึงคอ แต่กระนั้นก็ยังไม่อาจต้านไอหนาว ที่สุดก็ต้องยันกายลุกขึ้นนั่งกะว่าจะชงกาแฟร้อนๆจิบเสียหน่อย เนื่องจากความง่วงหดหายไปแล้ว แต่ก็ต้องสะดุ้งใจ เมื่อแลไปทางที่นอนของยายสมทรง แล้วกลับว่างเปล่า ตัวหญิงชราหายไปอย่างไร้ร่องรอย กำลังจะสะกิดลูกน้องเพื่อถามไถ่ เงาไม่ไหวของใครบางคนก็วูบวาบขึ้นที่หลังศาลา ปลัดสมพงษ์ลุกขึ้นตามไปเงียบๆเพื่อดูว่าเป็นใคร อาจเป็นลูกน้องสักคนที่เคยนอนอยู่ด้วยกันก็เป็นได้พอฟูบว่างอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ความสลัวลางทำให้ไม่สามารถระบุตัวคนที่ยังเหลืออยู่ได้ ตามไปจนทัน แล้วก็ให้เสียวสันหลังวาบตามแผ่นหลัง ภาพที่เห็นคือ ร่างของใครคนหนึ่งนอนนิ่งยาวเหยียดอยู่หลังศาลา โดยมีใครอีกคนนั่งยองๆลง หันหลังให้ทำอะไรยุกยิกสักอย่าง นั่นใคร ปลัดสมพงษ์ร้องถามพร้อมทั้งส่องไฟฉายดู ร่างที่นั่งยองๆหันหลังให้หยุดคืบและหันกลับมาช้าๆ แต่เป็นการหันแค่หัวตัวยังอยู่ท่าเดิม ใบหน้าเหี่ยวย่นแสยยิ้มกว้าง นั่นใช่ใครที่ไหน คือ ยายสมทรงไม่ผิดแน่ ซ้ำแกยังฉีกปากยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมุมปากแทบจะหลดใบหู และยังคาบพวงไส้สดๆเอาไว้ เคี้ยวยับยับท่าทางอร็ดอร่อย ประหลาดหนุ่มได้แต่ยืนตะลึง ส่วนตัวยายสมทรงก็ค่อยๆยันกายลุกขึ้น แล้วร่างของแกก็หมุนตามหัวจนกระทั่งทุกอย่างเข้าที่
ขอบใจนะประหลาด ยายหิวมานาน กินแต่เขียดกับกบ ไม่เคยอิ่มเลย ฮิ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 
ยายสมทรงเก่าเสียงเย็นจะเยือกก่อนจะก้าวเข้าหาช้าๆมันเล่ากับมีอะไรมาพันธนาการให้ประหลัดเคลื่อนที่หนีไปไม่ได้ต้องยืนรอความตายอยู่แบบนั้น และก่อนที่ยายสมทรงในสภาพเขี้ยวงงเล็บยาวหน้าหวัดหวั่นจะเข้าถึงตัวประหลาด ปรึง เสียงปืนนัดหนึ่งก็แผ่ขึ้น ประกายไฟสว่างวาบมาจากมุมมืดข้างศาลา ลมร้อนผ่านข้างตัวประหลัดวูบหนึ่ง แล้วร่างของยายสมทรงก็สะท้านสะบัดหงายหวีดร้องลั่น เสียงร้องโหยหวนดังระงมก่อนที่ร่างของหญิงชราจะเปลี่ยนเป็นหมาดำตัวเท่าควายถึกเพ่นหายไปทางหลังวัด เสียงฝีเท้าหลายคนวิ่งตามไป เสียอะถามไถ่ของบรรดาลูกน้องดังขึ้นมาจากบนศาลาผู้ใหญ่บ้านตามมาที่หลัง ก่อนที่แกจะตามคนอื่นไป ยังหันมามองหน้าประหลัดเป็นเชิงเยาะเย้ย เสียงปืนดังขึ้นจากที่นั้นอีกหลายนัดประหลัดหนุ่มได้สติรีบสับเท้าเปล่าวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว ไปถึงก็พบผู้คนยืนถือปืนล้อมร่างผอมแห้งนอนคุกกู่ของยายสมทรง ปืนทุกกระบอกนั้นผูกผ้าผืนเล็กๆเอาไว้ที่ด้านปลายเหมือนกันหมด ดูนั่นเสียประหลาด ดูว่านั่นใช่คนจริงไหม ผู้ใหญ่บ้านบอกส่งไฟฉายไปที่ร่างของยายสมทรง ภาพที่เห็นคือร่างของหญิงชราผอมเก้ง ไม่สิ มีเพียงหนังหุ้มกระดูกมากกว่า นอนนิ่งเป็นศพแห้งกรังเลือดสีดำข้นคลั่กเหม็นเน่าโชยออกมาจนแทบอาเจียน ทีนี้เชื่อหรือยัง ว่ายายสมทรงเป็นปอบไม่ใช่คน ปลัดหนุ่มพยักหน้างึกงึกให้กับคำถามของผู้ใหญ่บ้าน นี่ความรู้เท่าไม่ถึงการของเขานำเอาปอบร้ายกลับเข้ามาในหมู่บ้านนี้จริงๆหรือ และมันยังเป็นเหตุให้ลูกน้องของเขาต้องตายไปด้วยใช่ไหม โธ่เอ้ยปลัดสมพงษ์ผู้โง่เขลา เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ